แล้วที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีปัญหาเนี่ยปีที่แล้วเรื่อยมาจนกระทั่งถึงตอนนี้แล้วก็แคมเปญที่กำลังจะออกมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในเรื่องของเรารักกันเนี่ยมันไปโฟกัสอยู่เฉพาะ demand side ทั้งนั้นเลยนะไม่เคยเห็นหัวผู้ประกอบการตาดำๆเลยอ่ะก็คือผู้ประกอบการเนี่ยอบไม่ไส้ขมและไม่เคยได้รับการเหลียวแลตรงนี้เลยนะฮะอาจารย์แล้วอาจารย์สุรชัยว่ายังไงเนี่ยคือเราเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ประกอบการ
ใช่ ใช่ อืม
SME มาตลอดแต่ว่าดูเหมือนว่ามันยังไปไม่ถึงหูของผู้นำประเทศอ่ะ
<laughs>
นะฮะ
คือ
หูบอดหรือว่าหูหนวกก็ไม่รู้
ก่อนอื่นเมื่อกี้ พี่บ๊วยบอกอาจารย์อารักษ์เขาอะไรถนัดเรื่องตีหม้อเหรอ
<laughs> ไม่ผมจะบอกอาจารย์อารักษ์ว่ามันเริ่มกันแล้วเมื่อตอนเย็นๆที่ผ่านมา
ผม ไม่ค่อยถนัดนะ อ๋อชวนตีหม้อ
ก็มีการชุมนุมกันของกลุ่มคนเขาเรียกว่ารวมพลคนไม่มีจะกินไงรวมพลคนไม่มีจะกินเนี่ยไปตีหม้อกันที่แถวแถวหน้ามาบุญครอง
ดีๆนะ <laughs> ดีนะเนี่ยไปชวนเดี๋ยวอาจารย์อารักษ์แกก็หวนคืนตอนสมัยหนุ่มๆ
นะฮะ
<laughs>
หม้อแถวๆวิสุทธิกษัตริย์อะไร
<laughs> ครับ
พยายามวันนี้อย่าให้เครียดมากกันนะ
อืม
ว่าพี่บ๊วยตั้งประเด็นนี่โอ้โหเครียดจริงๆนะครับ
ครับ
ผมว่าตอนนี้อารมณ์คนนะมีสองอารมณ์ คือ
อ่าฮะ
เอาอารมณ์หลักเลยครับอารมณ์กลัว
ครับ
ค่อนข้างกลัวนะ
อืม
ผมว่าคนยังกลัว
อืม
กลัวเรื่องโควิด
ครับ
กลัววัคซีนจะมาช้า นะครับ
อืม
กลัวเรื่องไม่มีจะกิน
ครับ
นะกลัวเรื่องจะไม่ได้รับการแจกเงิน
เออ
ข่าวก็จะมีแค่วัคซีนกับแจกเงินวัคซีนแจกเงินแจกเงินกับวัคซีนเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เลยไม่มีมุมอื่น สำหรับ
เออ
คนที่พอมีสตังค์หน่อย
ฮะ
เราเห็นชัดเลยสัญญาวันนี้เห็นชัดนะอาจารย์
อืม
พี่บ๊วย คือกลัวความไม่แน่นอน
ครับ อืม
ก็ไม่ใช้เงิน
อา ใช่
ครับ
ไอ้เงินที่เลยไปก็เลยไปแช่อยู่ในแบงค์เนี่ยทางระบบ
ครับ
5 ล้านล้านในสภาพคล่องเหลือล้นเนี่ย
อืม
โอ้ไม่ มันไม่มียุคไหนเยอะขนาดนี้เลย
อืมเยอะมากครับ
ครับ เออ
ปกติคนอยู่ในวงการแบงค์เนี่ย banker ทั้งหลายเนี่ยมันต้องหากินกับเงินนะ
ครับ
อืม
อา
มันต้องเงินต่อเงินเอาเงินฝากมาหาดอกเบี้ยดอกหอยเอามาค่าธรรมเนียม
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเงินสภาพคล่องไปอยู่ในระบบแบงก์ถึง5ล้านล้านเนี่ยถ้าโดยทั่วไปตอนปกติก็ต้องถือว่าจุกอกตายแล้วนะอาจารย์
อะฮะ ครับ อืม อ๋อเหมือนกับไขมันจุกอกเออ
ใช่เพราะมันต้นทุนทั้งนั้นเลยอืม
ครับ <laughs> ใช่
บังเอิ
ใช่
ญโชคดีไอ้ดอกเบี้ย
อะฮะ
RP ก็ 0.5%
อืม
อา
มันก็เลยต้นทุนก็เลยต่ำเตี้ยมาก
ครับ
ครับ
เออ
มันก็เลยเกิดอาการว่าเอ้ยเงินจุกอกแต่จะปล่อยกู้ก็กลัว
อืม
เจ้าหนี้ก็กลัวแบงก์ก็กลัวปล่อยกู้ไปแล้วไม่ได้คืน
ครับ อา ครับ
กลายเป็น NPL อีกเห็นไหม
อือฮึ อืม
ผมเลยว่าจับสัญญาณดูอาการช่วงนี้ทุกคนหันหน้าไปทางไหนก็กลัว พ่อค้าแม่ขายก็กลัวกลัวขายไม่ได้
ครับ เออ
กลัวคนไม่มาไม่ออกตลาดไม่ออกบ้านไม่ออกอะไร นะ
ครับ
อย่างวันนี้ไงไหมก็พูดว่าเนี่ย
อืม
มีคนติดโควิดในตลาดสด
อืม
มากกว่าติดในห้างนะ
อืม
อ่ะ
ยุ่งอีก
ครับ
เดี๋ยวคนก็กลัวไม่ไปเดินตลาดสดอีก
ครับ <laughs> อ่าฮะ
ใช่
เออ
เพราะเป็นอย่างนี้นะอารมณ์คนมันไหวหวั่นหวั่นไหวมาก
ครับ อืม
อันนั้นพี่บวยจะบอกว่าไปตีหม้อตีไหเนี่ยก็คงไม่ไปหรอก
<laughs> เดี๋ยวไปติดโควิดอีกนะ
<laughs> นอนอยู่บ้านดิ
<laughs> เออผม
อันนี้มันก็ต้องกลายเป็นว่าสองกลุ่ม กลุ่มพอมีรายได้พอมีอันจะกินมีเงินเก็บเนี่ยเขาก็กลัวเราเรียกว่าเก็บคองอเข่าก่อนใช่ไหมจ๊ะ
อ่า ครับ อืม
อืม
ครับอืม
เขาก็เรียกว่า หมอบดีกว่าแต่ไม่ค่อยดีช่วงนี้หมอบไว้ก่อน
อ๋อ อ่าฮะนี่มันยิ่งกว่ากาดสูงอีกนะเก็บคองอเข่าเนี่ย
นะครับ
<laughs> ครับ
เพราะว่า
อ่า
ไม่มีใครอ่านระยะเวลาถูกนะตอนนี้
ครับเออ
ทำท่าว่าจะดีทำท่าว่าจะดี นะ
ครับ
วัคซีนเดี๋ยววันก่อนพูดมิถุนาเดี๋ยววันนี้บอกกุมภามาแล้ว
อืม อืม ครับ
มันก็เลยยังไม่มีความ
อืม
มั่นใจแน่นอน
นี่แล้วไอ้วัคซีนนะมีคนเขาลือๆกันนะอันนี้เป็นข่าวลือเชิงลึกนะว่ามันมีการมีกลุ่มก๊วนเนี่ยไปตั้งด่านเก็บตงอ่ะในการที่จะไปขอขึ้นทะเบียน
อืม
ถ้าไม่ผ่านด่านนี้เนี่ยไม่มีตั๋วจากด่านนี้เนี่ยไปขึ้นทะเบียนเนี่ยก็เรียกว่าถูกดองอ่ะ
อ๋อ
ไม่คลอดสักทีอ่ะเออ
คือพออารมณ์มันกลัวเนี่ยนะพี่บวยครับมันทุกคนก็เลยจ้องแต่จะหาช่องหาทางเนี่ยนะ
มาถึงไม่ มาที ครับ
อืม
ครับ
คือตอนนี้เราจะได้ข่าวเลยว่าเนี่ยอะไรนะ มีการซิกแซก ใช่ไหมหากำไรมั่งไปมีชาร์จหัวคิวมั่งอะไรมั่ง
อืม ครับ เออครับ
เอา
ใช่
ครึ่งอะไรอะไรที่อาจารย์ไอ้ท่องเที่ยวอะไรด้วยนะ
ใช่โอ้ตอนนี้ยังมี
วันนี้ก็เลย
เราชนะก็เหมือนกับว่าไปซิกแซกแล้วตอนนี้โอ้โหเรียกว่านวัตกรรมสุดยอด
ได้ นี่ แต่จริงๆจะคุยอันนี้ก่อนเพราะว่าไอ้ความกลัวคนมันทำให้คนมันปริ้น
<laughs> ครับ
แล้วก็ไปหาช่องทำมาหากินเนี่ยไอ้ที่บอกว่าเราชนะนี่ได้คนละ
อ่าฮะ ครับ
7,000 นะอาจารย์
อ่าฮะใช่
ต่อให้ไม่ได้เป็นก้อนนะเป็นรายอาทิตย์นะ
ครับ
ให้หนึ่งสัปดาห์สัปดาห์ละ
อืม
เขาก็สามารถซื้อของแล้วก็ไปแปลเป็นเงินได้
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยจะเป็นวัฒนธรรมหรือเป็นอะไรเป
อืม
อืม็
นโรคติดต่อ
เออ
อืม
<laughs>
ก็คือจะซื้อของใช้ทุกอาทิตย์มันก็เยอะไป
ครับ เออ
ก็มีคนมารับซื้อในราคาดิสเคาน์
ใช่ครับ
เออ
อืม
ครับอืม
แล้วก็แปลเป็นเงิน
ครับ
อ้าวแล้วงี้ไปว่าเขาได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
มันว่าไม่ได้แล้วไปหาว่าโกงได้ไหม
อืม
เออเออ
ก็โทษนะเขาจะเอาตังค์สัก
ครับ
700-800 ไปจ่ายค่ารถค่าน้ำมันรถจ่ายค่าบ้านเช่าเนี่ยแล้วบอกให้เขาไปแปลงเอาของมาตุนไว้ที่บ้านเขาก็
อืม เออ เออ ครับ
คนไม่มีทางออกก็ต้องไปแปลง
เออ
ใช่
สภาพ
ครับ
ร้านพี่บ๊วยเปิดโจหวยอยู่ปากซอย
ใช่ อ่า
คราวนี้ก็ใครอยากจะแปลงอะไรแปลงทรัพย์สินเป็นทุนมา
อืม
<chuckles> ใช่
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นเรื่อง
เออ
ฮะ
พวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้หรอกต่อให้บอกว่า
อืม
อุ้ยจะไปจับเงินเลยเดี๋ยวติดโควิด
อืม
ให้เป็นเป๋าตุงดีกว่าอะไรเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
คือเนี่ยไปนะ
อืม
เป๋าตุงยิ่งง่ายแล้ว <laughs> อ่านไปอ่าน
<laughs>
QR อย่างเดียวจบเลยเงินเข้าเลยครับ
เอา
ครับ
ข้าราชการมาคิดแทนประชาชนและพ่อค้าเนี่ย
ครับ อืม
อันนี้ขอโทษนะ
อืม
ถูก
อันนี้ดูถูกกันเกินไป
ครับ อ่าฮะ
อืมอืม
นวัตกรรมการแปลงเงินนี่
<laughs>
ครับ
ขอโทษ
เออ
นวัตกรรมการแปลงเงินนะ
ครับ
นวัตกรรมการหาเงินและแปลงเงินนะข้าราชการตามไม่ทันหรอก
อืม
อืม อ่า
ก็เลย
แต่ในทางกลับกันนะอาจารย์สุรชัยเนี่ยขอเลี้ยวเข้าไปเรื่องของกับดักภาษีเนี่ยทุกคนเข้าไปเริ่มเข้าไปติดกับดักภาษี
ฮะ ครับ
ของราชการแล้วหรือเปล่าไอคนที่ไปร่วมโครงการทั้งหลายทั้งปวงอะแล้วมีแอปอะไรนะแอปถุงเงินทั้งหลายเนี่ย
ตรงเงินครับ
ตรงเนี้ยกำลังผมว่ามันน่าจะติดกับดักนะแล้วก็เอาไม่ออกด้วยเสร็จแน่ๆอาจารย์สุรชัยลองขยายความตรงนี้หน่อย
อืม หลักฐานชัดเจน อืม
ชัดเจนเลย
คือจะพูดตรงๆเลยก็คือ
เออ
กระบวนการทุกโครงการที่ผ่านมาเขาต้องเข้าระบบครับ
ครับ
<coughs> เมื่อเข้าระบบมันก็ต้องไปปรากฏตัวเลข
อ่า
นะครับถ้าวันนี้เขาบอกว่าอะไรนะเราชนะถ้ามีเงินเดือนเท่าไหร่นะอาจารย์
ครับ อืม
เงินฝากเท่าไหร่นะ
เงินฝาก500,000
500,000
ขึ้นไปไม่ได้ครับ
แล้วทำไม <coughs> เขารู้อะครับ
อืม
ครับเออ
ทำไมเขา
เออ
เขาต้องไปแอบดูในบัญชีเงินฝากเราอืม
รู้อะ
อ่าฮะ
เอาขนาดตัวเองผมเองยังไม่ค่อยรู้ตัวเองเลย
เพราะ
อืมอืม
ครับเออ
ก็แสดงว่ามีกระบวนการดูตัวเลขได้
ครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเขางดเว้นการใช้กฎหมายเรื่องว่าด้วยข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ไง
คงไม่ยาก
คือเวฟการบังคับใช้มันก็เลยเข้าไปล้วงได้หมด อ่าฮะ
ครับคือจริงๆก็มาตั้งแต่สมัยก็เรียกว่าธงฟ้าประชารัฐล้านธงฟ้าแล้ว
ครับ อืมครับ
นะครับมียอดขายมันก็ต้องแสดงสำแดงอะในระบบ
อืม
แล้วก็มี
ครับ
ครับ
หลายร้านที่เขาขายแล้วเนี่ยปรากฏว่า <coughs> ยอดรวมเกิน1.8 ล้าน
อืม
ครับ
ยอดรวมเกิน1.8 ล้านก็ต้องไปจดแวตนะครับ
เออ
คือถ้ายอดรวมเกิน1.8 ล้านไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล
เออ
มีหน้าที่ต้องไปจดแวต
ตามประมวลรัษฎากร
หลังจากที่คุณแตะ
ไม่มีข้อยกเว้น ครับ
1,800,000 บาทไม่ว่าวันไหนเดือนไหนคุณมีเวลาอีก30วันถัดไป
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พบว่ามีร้านค้าธงฟ้าในช่วงที่ผ่านมาเยอะแยะเลย
ครับ
ที่ขายดีครับแน่นอนรับบัตรคนจนก็ต้องขายดี
อืม ครับ
เช่นกันคือคนละครึ่งนี้ก็ขายดีจริงผมไปถามมา
อืม
ดีทุกเจ้าครับ จากวันหนึ่ง 3-4 พันเป็น
ครับ
8,000 9,000 10,000 <coughs> บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวได้ขายวันละ
เออ อืม
4-5 หมื่นเลยนะ
สี่ห้าหมื่นโอ้โห
อืม
แต่นี้มันเกินมันทะลุหมดนะครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้น
เออ
ก็วันนี้ก็เลยที่พี่ปุ๋ยพูดถึงก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติร้านเราเนี่ย
อ่าฮะ
ร้านอาจารย์อารักษ์เนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วรับ
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดตัวเลขมันเกินสัก
อืม
กลายเป็น2 ล้านบาท
ครับเออ
31 มีนาคมนี้ต้องไปยื่นแล้วนะครับยื่นปีที่แล้วภงด90
อ๋อ ครับ
แต่ถ้ายื่นผ่านระบบ
เออ
ออนไลน์ก็ไปได้ถึง30 มิถุนายน
ครับอืม
นะครับแต่
อืม
ตัวเลขท่านก็ต้องยื่นให้มันตรงกันนะ
อ่า
เพราะถ้าตัวเลขที่ยื่นแล้วก็ตัวเลขที่ตรวจแล้วมันไม่ตรงกันยุ่ง
ครับอืม
ก็มีโอกาสครับที่จะโดน
อืม
อัญเชิญไปพูดคุยเจรจาสนทนาธรรม
อืม
<laughs> ถูกหมายเชิญไป <laughs> ได้รับบัตรเชิญจะได้รับบัตรเชิญจากกรมสรรพากร
ก็ต้องไป
ครับ
เราเรียกว่าไปก็เรียกว่าไป
อ่า
อธิบายให้กับทางเจ้าหน้าที่ฟัง
อืม ครับ
อันนี้พออยากรู้ไหมฮะพี่บวยกับอาจารย์ครับว่าสมมุติว่ากรณีเกิดมีอาจารย์อารักษ์เขาเปิดร้านแล้วก็
เออ เออ
ยอดขายเขา
ขายดี
2 ล้านสมมุติ
ครับ
แล้ว
แล้วไม่ได้จดแวต
ไม่ได้จดแวตแล้วก็ไปยื่นไม่ได้ตามตัวเลขนี้แล้วปรากฏว่ามีการรีเช็คแล้วมันไม่ใช่
ครับ เออ
คราวนี้ถ้า2 ล้านปรากฏนั้นจริงแล้วไม่ได้จดแวตไว้
ครับ
ก็ ฐานแรกก็คือโดนปรับเรื่องแวตก่อน
อืม
อืมอืม
นะครับก็
ครับ
สรรพากรก็จะบอกว่า2 ล้านที่ค้าขายได้ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆต้องจดแวตแล้ว
เออ ครับ
การไม่จดแปลว่าคุณไม่ได้นำส่งแวต
อืม
เขาก็ต้องให้เราเนี่ยรับผิดชอบค่าแวต จากยอดขายทั้งหมด
ครับ ก็คือ7%คูณ2 ล้าน
2 ล้านก็ตก
ครับ
140,000อันนี้คือสิ่งที่ว่าเนื้อแวตที่สมควรจะต้องจะส่ง
140,000
อืม
ครับ
แต่คุณไม่ได้ส่ง
อืม ครับ
เมื่อคุณไม่ได้ส่งก็ต้องมีเบี้ยปรับ
อืม
เบี้ยปรับตามกฎสรรพากรก็คูณ2นะครับ
อ๋ออู้
ครับคูณ2
สองเท่าก่อน
140,000 คูณสอง
ใช่
เท่าครับ
อ่าฮะ
ก็ 140,000ก็อีก280,000ครับ
ครับ
อืม
ครับเออ
ต่างหากนะฮะเนื้อแวตกับเบี้ยปรับต่างหากนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยครับอีกดอกหนึ่งฮะ
ครับ
อีกร้อยละ
โอ้
1.5 ของยอด
ครับ
เป็นรายเดือน
1.5 ต่อเดือน
ต่อเดือนต่อเดือน
โอ้โห
18% ต่อปี
อาจารย์สมมติเคสของอาจารย์2
18% โอ้โห
ล้านอาจารย์ หลงจ้งเบ็ดเสร็จต้องไปเสียค่าปรับรวมเป็นเงินสักเท่าไหร่อาจารย์จำได้ไหม
2 ล้าน8
400,000 กว่าบาทเมื่อทั้งหมดเบี้ยปรับเงินเพิ่มครับ
4 แสน โอ้โห 400,000กว่าบาท
ต้อง ครับ
โหดยิ่งกว่าดอกเบี้ยแบงก์อีกเนาะ
400,000 ครับ
450,000 โดยประมาณ
เออ ครับ
อันนี้คือฐานเรื่องแวตนะ
ครับ
ยังไม่รวมฐานภาษีที่ต้องคำนวณ เข้าระบบตัวเองนะ
เออ เออ
อีกต่างหากครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็แนะนำก่อนว่า ยื่นภาษีของปี63ปีนี้
ครับ
ถ้าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเข้าระบบไปเรียบร้อยแล้วก็
อืม
อันนี้ผมคิดว่าต้องเข้าแบบตรงไปตรงมานะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดท่านยังไม่จดนี่ก็ค่อนข้างเสี่ยงละต้องจด
อ่า